แรงไปก็บอกได้เลยนะคะ แดงมากพี่เต๋า
โอ๊ย โอ๊ย สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการติดเต๋านะฮะวันนี้สภาพเป็นแบบนี้เมื่อวานไปซ่ามานิดนึงไปพัทยามาไปกระโดดมานะครับตามรูปนะฮะนี่ ไปถึงแม้กะจะออกรอบและตีกอล์ฟสนามสวยมากไปถึงสนามปุ๊บขอคุณเต๋าถ่ายรูปหน่อยค่ะตรงนี้เลยค่ะขอท่าเท่ๆค่ะไอเราก็โดดเต็มที่เลยฟ้าบมาริโอเลยจุ๊บ ลืมไปรองเท้าใหม่เพิ่งได้รองเท้าคู่ใหม่มามันยังไม่ชินครับแล้วมันก็เลยกระตุกพอมันกระตุกปุ๊บมันจี๊ดขึ้นมาถึงนี่แหละจี๊ดขึ้นมาถึงนี่แล้วอยู่อย่างเงี้ยหลังแข็งอ่ะแล้วต้องนอนอยู่ที่สนามอ่ะเต๋อกับพ่อก็ไปตีกอล์ฟออกรอบไปเราก็ลองฝืนดูตีเป็น1ครั้งไม่ไหว2ครั้งขอแคดดี้ขอพาไปคลับเฮาส์หน่อยค่ะก็เลยไปนั่งรอแล้วก็กินยาไปนะครับกลับมากรุงเทพนึกว่าจะหายตื่นมากว่าจะลุกออกจากเตียงได้วันนี้ก็เลยว่าจะไปฝังเข็มมีคนแนะนำมาว่าเอ้ยอาการแบบเนี้ยพี่เต๋าควรไปฝังเข็มลองดูนะก็เลยลองโทรนัดที่คลินิกนะครับผมแล้วคุณหมอว่าไงนะต่อ
คุณหมอก็บอกว่าไปได้ ไปปรึกษาคุณหมอได้ แล้วก็การฝังเข็มก็จะน่าจะช่วยนะ ถ้าเป็นที่กล้ามเนื้อ
ต้องให้คุณหมอดูนะถ้าฝังเข็มไม่หายก็ไปโรงพยาบาล เพราะว่าพรุ่งนี้ถ่ายสุภาพบุรุษสุดซอย
นี่ก็เก็บอึแมวไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ต่อเก็บไว้หน่อย
พ่อเต๋าเจ็บขา
เอ้ยเจ็บหลัง
พ่อเต๋าเจ็บหลังอะค่ะช่วยดูให้หน่อยได้เปล่า ลิซ่าตรงนี้เจ็บตรงนี้
ลิซ่าเจ็บตรงนี้พ่อเจ็บตรงนี้นวดให้หน่อยนวดให้หน่อยลูก นวดหน่อยลูก
อ๋อกงยูจะช่วยเองครับเจ็บตรงไหนเหรอ แม่ขาพ่อเต๋าเจ็บหลังอ่ะช่วยได้เปล่า พ่อเต๋าซ่าเองบอกแล้วอย่าไปตีก๊อฟตีก๊อฟเป็นไงล่ะไม่ได้ตีเลยไปกระโดดอะไรก็ไม่รู้ชี้ เข้าบ้านดีกว่า
นี่แหละปัญหาหลักตอนขึ้นรถต้องปรับเบาะให้สูงขึ้น ปิดประตูให้หน่อยต่อ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
มาลงมา
อ่ะ โอ้ย โอ้โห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 จี๊ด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  เจ็บหนักมาก อ่ะตอนนี้เราอยู่ที่คลินิกแล้วฮะเปรมปรีนะครับผมตามมา
ค่ะคุณเต๋านะคะเป็นยังไงบ้างคะ
สวัสดีครับ เมื่อวานไปกระโดดตามรูปเหมือนลงมาแล้วหลังมันก็เลยแบบเจ็บเลยครับ มันเกร็งตัวก่อนลองออกกำลังอีกนิดนึง ทีนี้ก็เกร็งเนี่ยตึงยาวเลยครับ
ลักษณะการปวดเป็นแบบไหนคะเป็นแบบเกร็งตอนนี้ก็ยังเกร็ง
เกร็ง จี๊ดเลยใช่ครับ เวลาเหมือนเราใช้ซีกซ้ายอะครับ พอมันเกร็งก็จะเกร็งประมาณสัก3-4
ค่ะ
วิก็จะเจ็บเจ็บจนต้องร้องออกมาเลย
อ๋อโอเคอันนี้ก็คือเดี๋ยวจะ ฝังเข็มอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ปรึกษาคุณหมอเลยครับว่า
<laughs>
มีวิธีอะไรให้มันบรรเทาอาการปวดหรือว่ารักษาได้ไหมจริงๆแล้วถ้าปวดอย่างเงี้ยฝังเข็มมันช่วยได้
ค่ะ จริงๆช่วยได้ค่ะเพราะว่าการฝังเข็มก็คือจะช่วยในลดของอาการปวดแล้วก็ลดการอักเสบได้เลยนะคะ
ส่วนครอบแก้วนี่มันช่วยอะไรครับ
ครอบแก้วก็คือหลักๆก็จะช่วยลดอาการปวดเหมือนกันเนาะแต่ว่าทีนี้ครอบแก้วอะค่ะมันก็จะได้แค่ในส่วนของกล้ามเนื้อด้านบนมันก็จะไม่เหมือนเข็มที่แบบมันจะได้ลงถึงชั้นกล้ามเนื้อที่ลึกกว่า
อ๋อ
แต่ว่าครอบแก้วมันก็จะมีข้อดีตรงที่มันก็จะช่วยในเรื่องของแบบขับสารพิษปรับสมดุลร่างกายลดบรรเทาอาการปวดได้แต่ว่าถามว่าในกรณีเคสของคุณเต๋าอะค่ะคือ
ครับ
จำเป็นต้องทำสองอย่างไหมอันนี้ก็คือทำได้เหมือนกันหรือว่าจะทำฝังเข็มอย่างเดียวก็ได้
สองอย่างจัดเต็มเลยครับคุณหมอ
ได้เลยค่ะ
เซ็กซี่
นอนคว่ำได้เลยนะคะนอนหน้าตรงนี้
นอนคว่ำลุกไม่ได้เลย
โอเคเป็นด้านซ้ายนะคะเมื่อกี้ที่บอก
ด้านซ้ายครับ
เดี๋ยวขอหมอขออนุญาตคลำนิดนึงนะคะตรงไหนปวดที่สุดคะ
ตรงน่าใช่ครับตึงตรง
ตรงนี้เลยเนาะที่รู้สึกปวดมากที่สุดตรงนี้นะคะปวดขึ้นมาถึงข้างบนไหมคะตรงนี้นะคะหมอจะเริ่มฝังตรงเอวก่อนนะคะ
ใช่ครับ ปวด คือเราฝังประมาณกี่เข็มครับคุณหมอ
คิดว่าน่าจะไม่เกิน20เข็มค่ะวันนี้
20
เดี๋ยวหมอจะฝังตรงเอวล่างก่อนนะคะตรงนี้นะ
ได้ ครับ
หายใจเข้าลึกๆนะคะ สะดุ้งนิดนึงนะ ตรงนี้เนาะที่เราปวดมากที่สุด
ใช่
ด้านขวาขออีกเข็มนึงนะคะจะได้สมดุลกันเนาะ
ครับ
โอเคไหวไหมคะ
ไม่ครับ
ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวขอไปที่ตรงขานะคะ
ขาเราต้องทำด้วย
ใช่ค่ะตรงนี้ก็คือจะช่วยแบบเรื่องบำรุงเกี่ยวกับบำรุงไตเกี่ยวกับเรื่องปวดเอวเราได้อะค่ะ ตึงนะคะ ใช่สังเกตว่าตรงรอบเข็มก็จะมีแบบแดงๆก็คือเป็นเหมือนปฏิกิริยาที่เราร่างกายตอบสนองต่อเข็มเนาะก็คือเหมือนแบบมันโดนจุดโดนปมกล้ามเนื้อค่ะ ใช่ไหมคะ มีแค่3จุดนะคะที่กระตุ้น
พี่เต๋ารู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกเหมือนจี๊ดจี๊ดลงช่วงเอวนิดนึง
แต่ก็คือไม่เจ็บใช่ไหมคะกระแสไฟฟ้า
รู้สึกว่าทนได้มันไม่ได้เจ็บเหมือนมดกัดเลยครับมันเหมือนมันลงไปในกล้ามเนื้อมันไปจี้จี้จี๊ดจี๊ดข้างในอะไร หวังว่านะครับคงจะหายพรุ่งนี้ไปถ่ายละครได้ ลุกนั่งสะดวกขึ้นอะไรเงี้ย เดี๋ยวมา รอดูกัน
น้ำมันนวดให้ก่อนนะคะเดี๋ยวขออนุญาตลงน้ำมันนะคะ
อันนี้น้ำมันอะไรคะคุณหมอ
เป็นน้ำมันคลายกล้ามเนื้อค่ะน้ำมันแล้วก็เดี๋ยวผสมกับน้ำมันนวดด้วยช่วยคลายกล้ามเนื้อเนาะ
แต่ถ้าเจ็บแบบนี้ห้ามนวดเลยใช่ไหม
ถ้าสมมติว่าหลังฝังเข็มครอบแก้วยังไม่แนะนำให้ไปนวดค่ะ
ครับ
ต้องเว้นไปก่อนแล้วก็ต้องงดออกกำลังกายหนักๆด้วยค่ะ
พักประมาณกี่วันนะครับ
1-2 วันก็พอค่ะวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้เราก็ลองดูอาการว่ามีระบมเข็มไหมถ้าไม่มีก็สามารถออกกำลังกายได้
ครอบแก้ว
คุณเต๋าเคยครอบไหมคะ
นานมาแล้วครับ
นานแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มันก็จะคล้ายๆนวดแบบมันดึงกล้ามเนื้อขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้ารู้สึกว่าแรงไปก็บอกได้เลยนะคะ
ได้ครับ อ๋อมีแรงไปด้วยเหรอ
ใช่ค่ะแบบบางคนก็จะไม่ชอบความแบบ ความหนักๆอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะดึงๆอย่างนี้
อุ๊ยม่วงเลย
อ๋อ
อย่างเงี้ยค่ะคุณหมอก็จะ เป็นแบบวางแก้วเพื่อคลายกล้ามเนื้อก่อน
เหมือนให้หมอนวดมากดจุดให้อะไรเงี้ย
ประมาณนั้นเลยค่ะ
ใช่ครับ
ทำอย่างนี้ก็คือเหมือนเป็นการทำให้เลือดลมไหลเวียนได้ด้วย
รู้สึกสบาย
ปกติเราก็จะเดินแก้วเนี่ยให้มันผิวเกิดการแดงนะคะก็พอแล้วโอเคค่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาครอบค้างกันนะคะปกติจะครอบอยู่ประมาณ7นาทีค่ะทิ้งไว้ประมาณ7นาทีแล้วก็เดี๋ยวมาดูสีกันว่า สีวันนี้ครอบแก้วของคุณเต๋าอะค่ะเป็นยังไงบ้างเนาะ
ครับ แล้วดึงอย่างนี้มีแก้วแตกไหมครับมีแก้วระเบิด
ปกติ <laughs> ปกติจะไม่แนะนำให้คนไข้ขยับตัวเพราะบางทีขยับตัวมันก็จะมีอากาศเข้าไปแล้วมันก็ทำให้แบบหลุดมาได้อย่างเงี้ยค่ะก็
อ๋อ
จะเป็นในกรณีที่แบบแก้วตกลงมาที่พื้นมากกว่า
แก้วหลุดแล้วก็หล่นที่พื้น
ใช่ค่ะ ใช่ประมาณนั้นแต่หมอจะเอานี้ปิดคลุมไว้นะคะไม่ให้ความเย็นเข้าไปเนาะแล้วก็เดี๋ยวทิ้งไว้7นาที
ได้ครับ ได้ครับ
รู้สึกยังไงคะ
ตอนนี้รู้สึกดีขึ้นนะรู้สึก ไม่ตึงเหมือนตอน ตื่นตอนเช้าเลย
แต่สีอะน่ากลัวมากเลยอะมันเป็น
สีอะไรเหรอ
สีหลังเนื้อพี่เต๋าอะมันคือแบบเป็นสีแดงๆม่วงๆเลย
เหรอ เหรอ จริงเหรอ
จริง
แดงมากพี่เต๋า ปกติแล้วเนี่ย สีเนี่ยค่ะสังเกตได้ว่ามันจะเป็นจ้ำเห็นไหมคะมันจะเป็นจ้ำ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 สีม่วงๆเนาะตรงนี้เนี่ยก็คือบ่งบอกว่าข้างในเรามีความเย็นสะสมนะคะมันก็จะแบ่งเป็นหลายสีค่ะถ้าเป็นสีแดงก็จะคือว่าข้างในมีความร้อนสีขาวซีดก็แสดงว่าข้างในเนี่ยมีในลักษณะของอาการภาวะพร่องก็คือว่าคือจำเป็นที่จะต้องรักษาแนวทางในการแบบด้านบำรุงปรับสมดุลไปอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นสีม่วงเข้มนะคะก็แสดงว่าแบบเลือดไหลเวียนติดขัดอย่างเงี้ยค่ะเต๋าเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะของ สีเป็นแบบเป็นจ้ำๆเห็นไหมคะเนี่ยเป็นจ้ำๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็คือว่าร่างกายเนี่ยมีความเย็นความชื้นสะสมข้อปฏิบัติตัวหลังฝังเข็มครอบแก้ววันนี้ค่ะก็คือ
ครับ
งดออกกำลังกายหนักแล้วก็เว้น4 ชั่วโมงอาบน้ำแล้วก็วันนี้เนี่ยพยายามงดทานน้ำเย็นไปก่อนนะคะเพราะว่าร่างกายมีการเหมือนแบบเปิดลมปราณเปิดรูขุมขนนะคะถ้าเราเอาแบบสิ่งที่ไม่ดีภายนอกเข้ามาเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิดอาการปวดเข้ามาอีก
อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
กาแฟ
เสร็จแล้วค่ะทีนี้คุณเต๋าลองลุกขึ้นดูค่ะ
โอเค ขอบคุณครับ
เฮ้ยลุกได้เลยนี่นา
เฮ้ยเบาเอ้ย
ตอนแรกลุกไม่ได้ใช่ไหมเมื่อวาน
เฮ้ย แต่ยังตึงๆนี่โอ้ย
อาจจะยังเหลืออยู่นิดนึงอยู่ใช่
เหลือยังเหลือครับยังเหลืออาการตรงข้างล่างนิดนึงแต่ว่าข้างบนไม่มีแล้วอะ
ใช่ ใช่
คุณหมอครับมีเรื่องถามนอกเรื่องแล้วทีนี้
ได้
ฝังเข็มแล้วได้อะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ
คือถ้าจริงๆแล้วในส่วนของการรักษาโรคของการฝังเข็มนะคะจริงๆถ้าแบ่งตาม WHO เนี่ยก็คือรักษาแบบอาการออฟฟิศซินโดรมหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทอัมพฤกษ์อัมพาตไหล่ติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะขยับเข้ามาเป็นไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องการปวดกล้ามเนื้อเคยได้ยินเรื่อง Bell's palsy ไหมคะแบบ
เบลอะไรนะฮะ
Bell's palsy ก็คือที่เป็นใบหน้าเป็นอัมพาตที่จะเป็นแบบ
Bell's palsy คืออะไรครับ
ใบหน้าเบี้ยวครึ่งซีกใช่ค่ะตรงนั้นเนี่ยฝังเข็มก็สามารถช่วยรักษาได้เหมือนกันเรื่องของการปวดไมเกรนปวดศีรษะนอนไม่หลับอย่างเงี้ยค่ะ
แบบว่าไม่เท่ากัน อ๋อ ครับ ท้องอืดท้องเสีย
ใช่ท้องอืดท้องเสียอาหารไม่ย่อย
ได้เหมือนกัน
รักษาสิวฝังสิวอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ แล้วฝังให้สูงขึ้น
อันนี้ก็ในกรณีเด็กก็คือ
อายุไม่เกินเท่าไหร่ครับ
จริงๆแล้วก็คือถ้ายิ่งเด็กได้ยิ่งดีค่ะแต่ว่าก็ต้องดูด้วยว่าเด็กยอมรับที่จะ
ให้ฝังเข็มหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อีกคำถามนะฮะยอดฮิตนะฮะลดความอ้วนครับ
ค่ะ ก็มันจะเป็นแนวเรื่องของกระชับสัดส่วนเนาะหมายถึงว่าฝังเข็มไปเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของปรับระบบเผาผลาญในร่างกายก็คือเราอาจจะไม่ได้มองถึงน้ำหนักอย่างเดียวอะค่ะเราอาจจะมองถึงรอบเอวสมัยนี้ก็จะมีในเรื่องบางคนก็จะมีเรื่องของภาวะมีบุตรยากประจำเดือนไม่ปกติต่างๆเนี่ยก็
อ๋อ อ๋อ ครับ มีบุตรยากประจำเดือนไม่ปกติ
ใช่ก็สามารถที่จะเข้ามาให้คุณหมอประเมินแล้วก็รักษาได้ค่ะ
ครับ อา ได้ครับ
ค่ะ
เหลือค่าใช้จ่ายทีนี้ฝังเข็มเท่าไหร่ครับคุณหมอ
ถ้าเป็นที่คลินิก EMP คลินิกนะคะก็จะฝังเข็มอยู่ที่700
ใช่ครับ
บาทปกติแล้วราคาครอบแก้วถ้ามาครอบแก้วอย่างเดียวอยู่ที่500แต่ว่าถ้าเรามาทำคู่กันเนี่ยเราก็จะให้เป็นราคาพิเศษเหลือแค่400 บาท ก็เบ็ดเสร็จวันนี้ฝังเข็มครอบแก้วก็จะอยู่ที่ 1,100 บาท
ครับ ถ้าจะมาซื้อเป็นคอร์สก็จะได้ส่วนลดอีก
ส่วนลดไป
ครับวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ไป ดีขึ้นแล้วอะ
ช่วยหลังมา น่ากลัวมาก
จังหวะขึ้นรถ จะได้หรือเปล่า เฮ้ย มันยังมีเสียวๆแวบๆมันยังมีความตึงอยู่ครับเล็กๆนิดนึงแต่ว่าผมว่ามันคลายขึ้นเยอะเลยเดี๋ยวไปคุยต่อที่บ้านตรงนี้เสียงดังนะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่ารู้สึกยังไงบ้างนะ เฮ้ยเอ้ยเหมือนได้หลังใหม่ ผ่านไปแค่1ชั่วโมงนะเราฝังเข็ม20นาทีครอบแก้วอีก7นาทีใช่ไหมเฮ้ยรู้สึกดีขึ้นนะจากที่ปวดประมาณ 100% ใช่ไหมครับก็คือตอนนี้เหลือประมาณสัก 50% อ่ะหายไป 50% เลยหายไปครึ่งนึงเลยครับ ทำอะไรกันไม่อยู่ทะเลาะกันนะสองคนนี้นะ
แฮปปี้มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่พ่ออยากได้โกโกวาที่พ่ออยากใส่โกโกวาคิมิจูจิดา
ก็ถือว่าดีมากนะอันนี้เขาไม่ได้มาสปอนเซอร์อะไรนะครับแต่ว่าคือเราหาวิธีรักษาแล้วกินยาก็ไม่หายก็เลยเลือกทั้งฝังเข็มครอบแก้วนะฮะหลังจากที่เราทำเสร็จเนี่ยรู้เลยว่าแบบมันดีขึ้นแบบทันตาเห็นเลยอ่ะมันดีขึ้นมากอ่ะมันสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้นะครับผมแล้วก็ข้อห้ามอย่างที่คุณหมอบอกนะครับผมห้ามกินของหมักห้ามกินของดองห้ามกินของเผ็ดห้ามกินของทอด
น้ำเย็น
ห้ามกินห้ามดื่มของเย็นโอเคครับเมื่อกี้นะครับคุณหมอก็จับชีพจรแล้วก็ให้ผมแลบลิ้นให้ดูนะฮะคุณหมอก็รู้เลยว่าผมชอบกินของเย็นใช่ ชอบกินน้ำแข็งมากชอบกินน้ำเย็นๆมากทางแพทย์แผนจีนเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ดีต่อร่างกายมันจะนำความชื้นเข้ามาในร่างกายและมันก็ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมันปวดง่ายขึ้นอย่างเช่นนี่แหละไอ้ที่รอยที่เห็นกันอะถ้าสีม่วงเข้มเลือดมันไม่ไหลเวียนไงมันก็เลยเป็นสีม่วงแล้วก็ร่างกายมีความเย็นเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องปรับตั้งแต่การกินของเราเลยจะทำให้ร่างกายของเราดีขึ้นนะครับถ้าใครสนใจก็ลองไปฝังเข็มกันดูได้นะฮะถ้าใครมีอาการป่วยยังไงที่คุณหมอบอกไว้ลองไปหาคุณหมอดูได้นะครับผมก็เดี๋ยวจะขึ้นที่อยู่ด้านล่างนี้ให้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่เต๋าหน่อยนะครับผมให้พี่เต๋ากลับมา ทำงานกระโดดโลดเต้นได้อย่างปกติเร็ววันนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
เฮ้ยผมแอบอยู่มาดูผมได้ยังไงล่ะ
เมียบินเขาไม่ให้กินน้ำเย็นเข้าใจเปล่า
ไม่ใช่ผมเพราะเต๋าต่างหากเราผมมากินได้เพราะผมเป็นแมวบ้านเรามีแมวนะเธอชอบแมวไหม สำหรับใครนะคะที่สนใจครีมกันแดดของ Double Tree Plankton นะคะกันแดดนี่ดีมากเลยนะคะ SPF 50 PA บวกบวกบวก
พอนะ เอาไปนะ
จ่ายตังค์ยังเอาไปอ่ะ
โอ้เดี๋ยวโอนให้
โอเคโอนมานะคะจุ๊บจุ๊บ